คืออย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับ กลุ่มพรรคของเรานะครับเป็นพรรคคนรุ่นใหม่ จริงๆแล้วกลุ่มคนรุ่นใหม่อะครับเป็นกลุ่มที่อยากพัฒนาประเทศ แล้วเขาตั้งใจจริงนะครับ ผมอยากให้ลบภาพเก่าก่อน ภาพเก่าคือนักการเมืองจะต้องโกงจะต้องกินใช่ไหมครับ แต่ว่าพรรครุ่นใหม่อะครับมีมีความฝันมีความหวังแล้วก็ความตั้งใจจริงจริง ๆ ครับ อันนี้มันคือสิ่งที่ผมอยากเข้ามาร่วมด้วย แล้วก็อยากผลักดันประเทศให้มันก้าวพัฒนาเข้าไปขึ้นไปครับ
ในส่วนของผมนะครับ คือต้องเรียนตรงๆเลยว่า เมื่อก่อนในการเมืองเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากเลย แต่ผมมาเหมือนอยู่ในกบ เป็นกบที่อยู่ในไอ้กระติกน้ำร้อนนะครับ คือพอมันมีปัญหาที่เป็นลูกโซ่กระทบกระทบเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยจนวันหนึ่งเนี่ยมันร้อนแล้วมันทนไม่ไหว มันเลยต้องกระโดดออกมาเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับจังหวะที่พี่โอเนี่ย ได้มีการพูดคุยกัน แล้วเขาก็เหมือนว่าเออเป็นไอเดียว่าต้องการที่จะทำพรรคสำหรับคนรุ่นใหม่ อยากได้คนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศจริงๆ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่จะเข้ามาทำการเมืองครับ
นโยบายของพรรคอันนี้ครับเดี๋ยวเราจะแถลงอีกทีหนึ่งวันนี้ครับเราตั้งใจมาแสดงวิสัยทัศน์เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีนโยบายพรรคครับคลอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะเชิญพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับของผมนะครับก็จะเป็นในส่วนที่จะมาเซฟ ประเทศไทยแล้วกันนะครับ จากความเหลื่อมล้ำที่มันกว้างขึ้นทุกวันครับ เพราะว่าตอนนี้มันรวยรวยกระจุกเนาะจนกระจายครับ ก็อยากจะมาหานโยบายที่ช่วยคนตัวเล็กให้มีที่ยืนในประเทศอะครับผม
ครับเอ่อตอนนี้ครับนโยบายหลายๆนโยบายอ่ะมันเหมือนอยู่บนกระดาษไม่ทำถูกเอามาใช้เลยครับพรรคเราอะครับจะทำงานแบบเรียบง่ายแล้วก็แต่ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนทุกคนนะครับเข้าถึงโอกาสได้อย่างจริงเอ่อทีนี้ครับของเราอ่ะไม่มีเจ้าของพรรคไม่มีเจ้าของทำให้เราอะครับทำงานประชาเอ่อกับประชาชนแบบตรงไปตรงมาแล้วก็แบบเชื่อถือโปร่งใสครับ เอ่อภาพในวันนี้ครับทุกท่านอาจจะเห็นแล้วว่าคือพรรคของเราเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่จริงๆที่นี้ครับกลุ่มกลุ่มคนรุ่นใหม่ผมเชื่อว่ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างกว่ากว้างไกลและเราก็จะเอ่อขับเคลื่อนประเทศด้วยนโยบายใหม่ๆแบบใหม่ครับ
ครับคือในส่วนผมนะครับก็เชื่อว่าปัญหาที่ประเทศพบเจออยู่ทุกวันนี้มันเป็นปัญหาเดิมๆซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้วิธีเดิมๆแก้ไขปัญหากัน ผมว่ามันถึงเวลาที่จะต้องให้คนรุ่นใหม่ แล้วก็เข้ามาใช้วิธีใหม่ๆในการแก้ปัญหาแล้วครับ เพราะรักชาติไม่ใช่แค่คำพูดครับ
เพราะรักชาติไม่ใช่แค่คำพูดครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ